จากโครงการยกระดับเศรษฐกิจและสังคมรายตำบล แบบบูรณาการ 1 ตำบล 1 มหาวิทยาลัย การปฏิบัติงานในเดือนกุมภาพันธ์นี้ ทีมเจ้าหน้าที่อาสาสมัคร ได้ทำการลงพื้นที่ในการสำรวจข้อมูลครัวเรือนในชุมชน และข้อมูลผลกระทบจากโรคโควิด-19 ในการปฏิบัติงาน ทีมเจ้าหน้าที่ได้ทำการประชุมหารือสำหรับการเตรียมความพร้อมในการลงพื้นที่ชุมชน สอบถามข้อมูลส่วนบุคคลและครัวเรือน เพื่อให้เข้าถึงสภาพแวดล้อมและความเป็นอยู่ของคนในชุมชน
ยังไงทำอะไรอาชีพ เพาะค่าเลี้ยงไหม
มียายคนเดียว และหลานก็ไปเรียนที่โคราช
แม่พวกนี้ก็เลยรื้อบ้านก็เลยยังไม่ได้ยกลูกไปนอกก็เลย ช่วงไอ้โควิดก็ไม่ได้กลาม
มันมีโครงการมาให้
ให้ทุกคนมีอาชีพอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ
อืม
เผื่ออย่างน้อยก็มีรายได้วันหนึ่ง200 300 100ก็ยังดี
ปีหนึ่งถ้าเราขายมันก็ได้อยู่ประมาณหมื่นสองหมื่นเพราะเราไม่ได้ทำนาเยอะไง
แล้วก็การจัดการปัญหาสิ่งแวดล้อมในชุมชน มีการจัดการแบบเรื่องขยะไหมคะ
ขยะนี่คือแล้วแต่หมู่บ้านแต่ละหลังคาเขาจะจัดการกันเองอย่างนี้บางทีเขาก็เผาอย่างเงี้ย
อืม
เพราะว่า จะไอ้บ้านเรายังไม่เป็นเทศบาลไงเป็นตำบลอยู่ก็เลยยังไม่มีรถที่จะมาเก็บอย่างเงี้ยเลยจัดการแต่ละหลังคาเขาจัดการเอง
อืมค่ะ อืม ส่วนมากเราก็จะเผา
ใช่เผา
อืมแล้วมันมีปัญหาเรื่องแบบเรื่องอะไร
มันก็มีบ้างแต่มันส่วนน้อยอย่างนี้นะมันก็ไม่ค่อยเยอะเราจะเผาทีละนิดละนิดอย่างนี้
ค่ะ
ซึ่งการเข้าไปสำรวจในครั้งนี้ ได้รับความร่วมมืออย่างดีจากคนในชุมชน ทำให้ได้ทราบถึงปัญหาและคุณภาพความเป็นอยู่ของคนที่อาศัยอยู่ในชุมชน เพื่อนำมาเป็นแนวทางในการแก้ไขปัญหา ช่วยส่งเสริมอาชีพ และพัฒนาชุมชนให้มีคุณภาพยิ่งขึ้น สามารถเล็งเห็นโอกาสที่จะนำทรัพยากรที่มีอยู่มาพัฒนาสร้างอาชีพแก่คนในชุมชน ตามเป้าหมายของโครงการยกระดับเศรษฐกิจและสังคม เพื่อสร้างรากแก้วของประเทศให้เกิดการพัฒนาอย่างยั่งยืน